สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะแอดมินมีไอริสลายนี้มาฝากกันนะคะทุกคน นี่ หกกลีบสองชั้นนะคะ อุปกรณ์ก็มีไหมคอตตอนนะคะเทียบเท่าเบอร์เบอร์สิบหกนะคะทุกคน นี่เอาสีนี้ เข็มนะคะแอดมินใช้เบอร์สองนะคะแล้วก็มีกรรไกรไว้ตัดเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ นี่ ลายนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะขึ้นต้นโซ่แปด หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดนะคะแล้วก็ทำ C ก็จะได้แบบนี้ พอเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จเพื่อนๆทำโซ่หนึ่งนะคะแล้วก็ทำ X ลงไป ทำโซ่สาม แล้วก็ X เราจะทำเกสรก่อนนะคะ แล้วก็โซ่สาม X เราจะทำทั้งหมดหกครั้งนะคะแบบนี้นะ โซ่สาม X โซ่สาม X โซ่สามแล้วก็ X เก็บไหมไปพร้อมเลยนะคะแล้วก็โซ่สามแล้วก็ X นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะที่เราขึ้นต้นโซ่ไว้เนาะ เราก็ทำ C แล้วก็โซ่หนึ่ง นี่ค่ะเราก็จะได้ทั้งหมดหกนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอได้หกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆพลิกมา แล้วเพื่อนๆเห็นช่องของตรงข้างหลังนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆทำ X เข้าไป นี่ค่ะ ทำ X แล้วนะคะ ตรงนี้เราก็ตัดไหมออกเลยเกะกะนะคะแล้วต่อไปเพื่อนๆทำพอเราได้ข้างหลังอย่างนี้เสร็จแล้วเนาะเราทำ อ่าทำ X ไปข้างหลังอย่างนี้แล้วเราทำโซ่สี่นะคะ แล้วก็ทุกครั้งเลยนะคะนี่ค่ะมันจะมีช่องนะคะ เราก็ทำควักเข้าไป แล้วก็ทำ C เอ้ยทำ X อย่างนี้นะคะ มันก็จะได้ทั้งหมดหกครั้งเหมือนเดิม โซ่สี่ นี่ค่ะ ควักตรงกลางข้างหลัง โซ่สี่ ควักข้างหลัง อย่างนี้นะคะ โซ่สี่ ควักให้ตรงช่องนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ตรงนะคะ แล้วก็โซ่สี่ควักเข้าไปข้างหลังอย่างนี้ นี่ค่ะ แล้วทำโซ่สี่หนึ่งสองสามสี่ ตรงนี้นะคะเนี่ยที่เราทำโซ่ นี่ค่ะตรงนี้ค่ะที่เราเริ่มต้นไว้เราทำ C พอเพื่อนๆทำ C เสร็จแล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆทำ C ในช่องนี้ครั้งหนึ่ง ในช่องนี้แบบนี้ แล้วต่อไปนะคะทำโซ่หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ แล้วต่อไปพันหัวเข็มนะคะทั้งหมดสี่ครั้งแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็จิ้มไปตรงนี้เราจะทำทั้งหมด เราจะทำทั้งหมดห้า ห้าแถวนะคะ โดยการ นี่ค่ะ เอาออกทีละสองนะคะ นี่แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะมันจะได้เราจะทำอย่างนี้นะคะทั้งหมดห้าครั้ง พันหัวเข็มสี่ครั้งจิ้มลงไป นี่ เอาออกทีละสองนะคะ พันหัวเข็มสี่ครั้งจิ้มลงไป แอดมินดึงแน่น นี่ค่ะก็ดึงออกทีละสอง โซ่เอ่อพันสี่ครั้ง จิ้มลงไป อันนี้อันนี้เอ่อเป็นกลีบชั้นแรกนะคะได้สี่แล้วนะคะต่อไป นี่ค่ะ หลักที่ห้า อ้อหลุด นี่ค่ะ อ่าพอเราได้ห้าหลักแล้วนะคะโซ่สามแล้วก็ห้าหลักแล้วเนาะแล้วต่อไปก็โซ่หก เอ้ยตรงนี้เราบอกผิด <laughs> นี่ค่ะโซ่หกแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหลักแล้วตรงนี้เราก็จะทำหกโซ่นะคะ สามสี่ห้าหกแล้วพอได้ตรงนี้ เพื่อนๆก็ทำ นี่ค่ะ x นี่ค่ะก็จะได้เป็นกลีบที่หนึ่งอย่างนี้เลยนะคะ แล้วต่อไปพอช่องต่อไปเราจะทำช่องต่อไปเราก็ทำ x อย่างนี้ค่ะ พอเพื่อนได้แบบนี้เสร็จเพื่อนๆก็ทำโซ่หก แล้วก็เหมือนเดิมนะคะก็ทำแบบนี้จนครบทั้งหมดนะคะหกหลักเนาะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกลีบชั้นที่สองนะคะ มาค่ะมาต่อกันนะคะพอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วเนาะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็ทำ C ไปตรงนี้เลยนะคะ นี่ ทำ C ต่อไปนะคะ เรายังไม่เริ่มกลีบชั้นที่สองนะคะ เราจะเดินขอบก่อนนะคะ นี่ค่ะ ขอบแบบนี้ก่อนนะคะ ให้มันดูสวยๆนะคะ ให้มันดูแข็งขึ้นนะคะ ให้มันดูโชว์กลีบขึ้นโดยการทำ X รอบเลยนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ นี่ C เสร็จเพื่อนๆทำโซ่หนึ่งนะคะ แล้วต่อไปทำ หก เอ็กซ์ ตรงนี้นะคะ แถวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอได้หกแล้วนะคะ ตรงนี้มันจะมีห้าหลักใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็ทำ X ทั้งห้าหลักเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้ว นี่ค่ะ เส้นนี้นะคะ เส้นที่เราทำโซ่ไว้ เพื่อนๆก็ทำ หก เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไป นี่ค่ะ พยายาม พอได้แบบนี้เสร็จตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ทำ C อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ โซ่หก เออเออ หก เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ ตรงนี้ห้าหลักก็ทำ ห้า เอ็กซ์ นี่ค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะคะ มันก็จะได้โชว์กลีบ มันกลีบมันก็จะได้สวยขึ้นนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแถวที่ เอ่อ กลีบชั้นที่สองนะคะ มาค่ะทุกคน พอเราเดินให้ครบทั้งหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้เพื่อนๆก็ทำ C เลยนะคะ นี่ มันก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ กลีบชั้นแรกนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไป นี่ค่ะ เราจะทำกลีบชั้นที่สองนะคะ เพื่อนๆทำโซ่หนึ่ง สอง สาม แล้วเพื่อนๆพลิกงานนะคะ นี่ แล้วก็กะให้ตรงตรงนี้นะคะ เนี่ย ตรงกลางนะคะ เพื่อนๆทำ X เลย ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ ต่อไปทำโซ่เจ็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ค่ะ ตอนนี้เราจะเดินเส้นข้างหลังก่อนนะคะ พยายามเอาให้ตรงกลางเลยนะคะ เนี่ย ตรงกลางกะเอานะคะ แล้วก็ทำ X โซ่เจ็ด นะคะ นี่ แล้วก็ตรงกลางกะเอาเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้นะคะ นี่ นี่ค่ะ พอเราถึงตรงนี้นะคะ นี่ตรงจุดเริ่มต้นของเราเราก็ทำ C อย่างนี้นะคะ พอ C เสร็จนะคะ เพื่อนๆทำข้ามมา C ตรงนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำโซ่แปด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ค่ะ มุมข้างหลังมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ มันก็จะเป็นหกช่องนะคะ พอดีแล้วต่อไปนะคะ พอได้เราพอเราได้แปะโซ่แปดเป็นหลักแรกแบบนี้แล้วนะคะ นี่พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆพันหัวเข็มห้าครั้ง สาม สี่ ห้า แล้วก็ปลดทีละสองเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ได้แบบนี้ แล้วต่อไปก็ห้าครั้งเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ปลดทีละสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลุดทำไม อย่างนี้นะคะ ปลดทีละสองใจเย็นๆ เอดมินน่ะชอบใจร้อนน่ะ เห็นไหม หลุดอีกละ นี่ ทีละสองนะคะ เราจะทำทั้งหมดแปดครั้งนะคะ เนี่ย แบบนี้นะคะ แปดครั้ง ได้สองละ หลักที่สาม ต่อไป หลักที่สี่ ต่อไป หลักที่ห้า ต่อไปหลักที่หก ต่อไปหลักที่เจ็ด โอ้ หลักที่แปด นี่ค่ะ เดี๋ยวนับดูอีกทีนะคะ สอง สี่ หก แปด เราไม่นับตรงนี้นะคะ พอได้แปดหลักแล้วนะคะ ต่อไปโซ่แปดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ทำ X อย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จนะ แล้วเพื่อนๆก็ข้ามมาทำ X ในช่องนี้ นี่ค่ะ แล้วก็โซ่หกเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ย โซ่แปดนะคะ หก โอ้ย สอนผิดสอนถูก แล้วต่อไปก็พันหัวเข็มห้าครั้ง ก็เหมือนเดิมนะคะ ทำทั้งหมดแปดหลักนะคะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ กลีบชั้นที่สองมันจะซ้อนกันแบบนี้ นี่ค่ะ มันจะซ้อนกันแบบนี้นะคะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปนะคะ มาค่ะ เหมือนเดิมนะคะ พอเรามาถึงตรงนี้นะคะ ก็คือจุดเริ่มต้นของเราตรงนี้เราก็ทำ C นี่ พอเราทำ X เสร็จหลักสุดท้ายแล้ว ตรงนี้นะคะ เราทำ C อย่างนี้ค่ะทำ C แล้วต่อไปชั้นนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะทำ X รอบเลยนะคะ คือควักธรรมดารอบเลย อ่าพอเราทำ C เสร็จโซ่หนึ่ง ตรงนี้เราโซ่แปดใช่ไหมคะ เราก็ทำ แปด x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด พอได้แปดเสร็จแล้วนะคะ เรามีแปดหลักเราก็ทำ แปด x เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด ก็จะได้แบบนี้ แล้วสำหรับตรงนี้เราโซ่แปดเราก็ทำ แปด x เหมือนเดิมนะคะ เราก็พับอันนี้ไปก่อนนะคะ มันจะได้ไม่เกะกะ นี่ค่ะ เราก็ทำ แปด x ไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ข้ามมาเลยนะคะ มาทำตรงนี้เลย แปด x ตรงนี้เลยนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ค่ะ ก็เหมือนเดิมก็ แปด x แปด หลักก็ แปด x ไปเลยนะคะ มันก็จะได้แบบนี้นะคะ ทำไปนะคะทุกคน มาค่ะ พอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นก็เหมือนเดิมนะคะ คือจุดนี้คือจุด จุดเริ่มต้นของเรานะคะ เราก็ทำ C ไปเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ควักมา แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดไหมเลยนะคะ นี่พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ เราก็สอยเก็บเลยนะคะ แอดมินจะทำแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ สอยเก็บไปเลย นี่ค่ะ มันจะสอยยากหน่อยนะคะนี่ นี่ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วก็ดึงให้แน่นๆนะคะ เพื่อนๆจะเอาไปทำเป็นโบก็ได้นะคะ ให้เด็กๆมัดผมก็ได้นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะสวย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆใช้ไหมอะคริลิกนะคะ หรือไหม Summer Soft เส้นเบอร์ยี่สิบนะคะ มันก็จะตั้งตรงให้สวย เราไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะ มันก็จะได้เป็นกลีบสวยตั้งให้แบบนี้ได้เลย อย่างนี้เลยนะคะ อ่าเป็นหา เชือกนี่ค่ะ แล้วตรงอย่างนี้นะคะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็เอามาวางตรงนี้นะนี่ แล้วก็เพื่อนๆก็เย็บเลยนะคะ ก็เป็นโบได้ให้เด็กๆไว้มัดผมได้นะคะ แต่ว่าแอดมินจะทำเป็นไอริชโครเชต์นะคะ ก็เลยไม่ไม่ได้นั่น เพื่อนๆก็เอาไป adapt ทำได้นะคะทำเป็นกระเป๋าทำเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะคะอะไหล่กระเป๋าหรืออะไรก็ได้ ถ้าอยากให้กลีบตั้งก็เหมือนเดิมนะคะอะคริลิกนะคะ เส้น ยี่สิบ หรือเส้น สิบแปด ก็ได้ อันนี้เป็นไหม cotton นะคะ มันจะนิ่มนะคะ ทุกคน เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ เดี๋ยวมีดอกไม้ลายอื่น หรืออะไรก็จะเอามานะคะ มาสอนเพื่อนๆนะคะ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ทุกคน